ปัจจุบันการคอร์รัปชันในประเทศไทย ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ลำดับต้นๆของประเทศที่คอยฉุดรั้งความเจริญ เป็นอุปสรรคขัดขวางการพัฒนาของประเทศชาติอย่างแท้จริง และยิ่งไปกว่านั้น หากผู้ที่ต้องทำหน้าที่เพื่อสังคมส่วนรวม ผู้ที่ต้องรักษาระเบียบกฎหมายของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าพนักงานของรัฐใช้อำนาจหน้าที่ และดุลยพินิจในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน บุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ตนเองมีปฏิสัมพันธ์ด้วยทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างตรงไปตรงมา เกิดการตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ละเมิดต่อหลักกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล ซึ่งการทุจริตในรูปแบบนี้เรียกว่าการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งการกระทำที่เข้าข่ายรูปแบบของการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมนี้ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 ได้ระบุไว้ดังต่อไปนี้ มาตรา 126 นอกจากเจ้าพนักงานของรัฐที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เป็นการเฉพาะแล้ว ห้ามมิให้กรรมการผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ และเจ้าพนักงานของรัฐที่คณะกรรมการ ปปช.ประกาศกำหนดดำเนินกิจการดังต่อไปนี้ 1. เป็นคู่สัญญา หรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานของรัฐที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในฐานะที่ตนเป็นผู้มีอำนาจในการกำกับดูแล ควบคุม ตรวจสอบ หรือดำเนินคดี ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม กรณีตัวอย่าง นายกอบต.อนุมัติจัดซื้ออุปกรณ์การทำความสะอาดจากร้านสะดวกซื้อที่ภรรยาเป็นเจ้าของ เพื่อนำมาใช้ในโครงการ Big Cleaning Day 2. เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท หรือเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนที่เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในฐานะที่ตนเป็นผู้มีอำนาจในการกำกับดูแล ควบคุม ตรวจสอบ หรือดำเนินคดี ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม กรณีตัวอย่าง รัฐมนตรีอนุมัติจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำมาใช้งานในหน่วยงานราชการของตน จากบริษัทที่ตนถือหุ้นอยู่ 3. รับสัมปทานหรือคงถือไว้ซึ่งสัมปทานจากรัฐ หรือเข้าเป็นคู่สัญญากับรัฐ หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น อันมีลักษณะเป็นการผูกขาดตัดตอน หรือเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท หรือเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนที่รับสัมปทาน หรือเข้าเป็นคู่สัญญาในลักษณะดังกล่าว กรณีตัวอย่าง รัฐมนตรีรับสัมปทานโรงคัดแยกขยะจากจังหวัดระยอง ซึ่งในกรณีเป็นผู้ถือหุ้น หรือเป็นหุ้นส่วนนั้นจะมีข้อยกเว้นหากไม่เกินจำนวนที่ปปช.กำหนดไว้ ดังนี้ ผู้ถือหุ้น หรือเป็นหุ้นส่วน สามารถถือหุ้นในบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด สามารถถือได้ไม่เกิน 5% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่จำหน่ายได้ หากถือหุ้นเกิน 5% หรือเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนนั้น ต้องดำเนินการไม่ให้มีลักษณะดังกล่าวภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เข้าดำรงตำแหน่ง 4. การเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจของเอกชน ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแล ควบคุม หรือตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐที่ตนสังกัดอยู่ หรือปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในฐานะกรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน ลูกจ้าง ซึ่งโดยสภาพของผลประโยชน์ของธุรกิจของเอกชน อาจขัดหรือแย้งต่อประโยชน์ส่วนรวม หรือประโยชน์ทางราชการ หรือกระทบต่อความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของตน และให้ถือว่าการดำเนินกิจการของคู่สมรสของเจ้าพนักงานรัฐ เป็นการดำเนินกิจการของเจ้าพนักงานของรัฐด้วย เว้นแต่เป็นกรณีที่คู่สมรสนั้นดำเนินกิจการอยู่ก่อนที่เจ้าพนักงานของรัฐจะเข้าดำรงตำแหน่ง กรณีตัวอย่าง ภรรยาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทน้ำตาล ซึ่งเป็นบริษัทเอกชน มาตรา 127 เป็นบทบัญญัติห้ามมิให้กรรมการ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ผู้ดำรงตำแหน่งในระดับสูง และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คณะกรรมการปปช.กำหนด เป็นกรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน หรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชน ภายใน 2 ปี นับจากวันที่พ้นตำแหน่ง กรณีตัวอย่าง อดีตรัฐมนตรีพ้นตำแหน่งในปี 2563 แต่ได้เข้าเป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชนในปี 2564 ซึ่งขัดกับมาตรา 127 มาตรา 128 ห้ามมิให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใด นอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ หรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยา ตามหลักเกณฑ์ และจำนวนที่คณะกรรมการปปช.กำหนด ดังนี้ 1. รับเงินเดือนประจำตำแหน่ง เบี้ยเลี้ยงไปราชการ ที่มีกฎหมายอนุญาตให้สามารถรับได้ 2. รับจากบุพการีหรือญาติ โดยจะต้องเป็นการให้ตามประเพณี หรือตามธรรมจรรยาตามฐานานุรูป 3. รับจากบุคคลอื่น รวมถึงนิติบุคคล มีราคาหรือมูลค่าในการรับไม่เกิน 3,000 บาท โดยใช้บังคับกับเจ้าพนักงานของรัฐทุกตำแหน่ง และผู้ซึ่งพ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐยังไม่ถึง 2 ปี กรณีตัวอย่าง รัฐมนตรีรับของขวัญในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ จากโรงพยาบาลเอกชนเป็นบัตรสมาชิก VIP 1 ปีเต็ม มูลค่าเกิน 3,000 บาท หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอ่างทอง หรือสายด่วนปปช. 1205